ครับอันนี้ก็คือหนองปลาดุกนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุคู่สุคนนะครับมื้อนี้นะครับผมพอดีมับมิวสิกนะครับก็ได้เดินทางมาที่บ้านม่วงลายนะครับ
หนองปลาดุกบ้านม่วงลายนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะมาแก้ไขระบบเสียงนะครับ ระบบเสียงรถยนต์นะครับ ตอนนี้อาการเสียนะครับก็คือกลางแหลมไม่ออก
มาซ่อมระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับอาการเสียก็คือเสียงกลางแหลมบ่ออกเสียงเบสออกปกตินะครับ
ตอนนี้ sub bass ออก อันนี้ขยายตัวหนึ่งครับตัว sub bass เนาะตัวนี้เป็นขยายกับกลางแหลมนะครับ
power มีสองตัวตัวหนึ่งครับเบสตัวหนึ่งครับกลางแหลมนะครับไฟจ่ายปกติสายลำโพงบ่ขาดสายสัญญาณบ่เสียนะครับ
ทุกคน กับกลางแหลมนะครับส่วนตัวนี้กับเป็น ลำโพงหน้าคู่มา นะครับ
จากนั้นก็ถอด power มาซ่อมอยู่เฮือนนะครับมาเช็คเบิ่งไฟจ่ายภาคขยายมาปกตินะครับเจออาขาดตัวหนึ่งนะครับเป็นอารับไฟบวกที่จ่ายให้กับขา
ขยายตัวหนึ่ง แล้วตัวนี้เป็นขยาย
ไอ ซี ที แอล ศูนย์ แปด สี่ ซี เอ็น เป็น ไอ ซี Op Amp นะครับ
ลำโพงออกไปเสีย
จากนั้นก็ทำการบัดกีสายกลับไปคือเก่านะครับก็เลยใช้งานได้ปกติเนาะครับ
ทำยากนี้นะครับตัวนี้ นี่ครับ นี่มาเห็นมอดากมันเนี่ย ดากขยะตัวนี้ผมจะไม่แก้นะครับผมจะไปแก้ฝั่งโน้นเนาะ ขยะที่ขับกลางแหลมนะครับตัวโน้นเนาะโอเค มาแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับวันนี้ กลางแหลมไม่ออกนะครับผม นะครับ อันดับแรกนะครับ เจ้าของที่แรกอันดับแรกเพิ่นบอกเพิ่นเอาปีเสียนะผมถอดปีเพิ่นถอดปีไปให้ไปไปเบิ่งนะครับ ผมได้ test แล้วครับตัวนี้บ่เสียนะครับพี่น้องนะครับ ผมก็จะมาแก้ที่ตรงนี้ครับสงสัยสงสัยตัวนี้เนาะไม่นานครับประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะก็จะมาต่อให้เขาเนาะครับเนาะ อันนี้เอากลับคืนเมือนะครับ เอาเอาคืนเมือซ่อมอยู่เฮือนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ ขณะนี้อยู่ที่หนองปลาดุกนะครับบ้านม่วงลายนะครับผม นี่ครับบรรยากาศที่ทำการนะครับซ่อมกันเลยนะครับตัวนี้นะครับ Power Amp ตัวนี้นะครับมา เบิ่งกันครับว่ามันเป็น ปีนทองขึ้นมาเฮา ปีนทองขึ้นมาทำการไขนะครับไขน็อต ไขน็อตมัน <coughs> เปิดเปิดมานะครับก็จะเจอนะครับภายใน จากสายยังเป็นสายยังนะครับนี่เนาะ นี่ครับทุกคนตัวนี้ผมจะลองให้ดูนะครับตัวนี้นะครับไฟ ไฟเนี่ยขึ้นสีเขียวนะครับไฟหลอด แอล อี ดี นะเห็นไหมตอนนี้ผมต่อเด้อต่อหมอแบตนะครับ ต่อเข้ากับแบตเตอรี่เลยนะไฟอันนี้คือสายไฟที่ผมลองนะไม่ต้องซีเรียสกับมันนะครับ นะครับเราเราเราแค่มา test ลองนะครับตอนนี้ไฟสีเขียวติดนะครับผม ถ้าสมมติว่ามันมีปัญหานะครับมันไฟ protect ไฟสีแดงจะติดนะคือหมายถึง protection นะครับ protection หมายถึงการ ตัดวงจรเนาะก็คือการป้องกันนั่นเองไม่ให้ไม่ให้เสียหายเยอะนะครับเนาะ ฝั่งนี้นะครับไม่ขึ้นเห็นไหมครับนี่ ไม่ขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งนี้ขึ้นนะครับอ่ะ คราวนี้มาวัดตรง ไอ ซี กันเลยนะครับวัดตรง ไอ ซี นะครับ วัดตรง ไอ ซี ฝั่งนี้นะครับขาสิบเอ็ดนะครับตรง ไอ ซี ตัวไหนก็ได้ครับ อ่าวัดตรง ไอ ซี นะครับขาสิบเอ็ดนะครับ ขานี้จะต้องมีไฟลบนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมเข็มมิเตอร์เห็นเข็มมิเตอร์ไหม เห็นเนาะอ่ะ ผมสลับสายนะครับ รู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็ช่างนะครับแต่ว่าผมจะทำให้ดูนะครับสลับสายฝั่งนี้จะเป็นไฟบวกนะครับขาสี่เป็นไฟบวกนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น Data Sheet ให้ดูนะครับ ไอ ซี ถ้าไม่เชื่อนะครับขาสี่นะครับเป็นไฟบวกนะทุกคนผมจะจิ้มเลยนะ เห็นไหมครับเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับผม แสดงว่าไฟไม่จ่ายนะครับไฟไม่จ่าย ไอ ซี เสียงก็ไม่ดังนะทุกคนไม่ทำงานนะภาค op amp ไม่ทำงานเด้อทุกคน นะครับ op amp ไม่ทำงานนะครับตอนนี้ผมสรุปนะครับเป็น ไอ ซี op amp ไม่ทำงานนะครับสองตัวนี้ไม่ทำงานนะใกล้ๆเลยเอา อ่าตัวนี้นะครับ อ่าจำกัดกระแสตัวนี้นะครับนะนี่มันรุด นี่นี่นี่ขามันลอยออกมาเนี่ยเห็นไหม ขามันลอยออกมาเนี่ยเนี่ยขามันขาดว่าง่ายเนี่ย มันเป็นสนิมนะครับขามันขาดนะครับ ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยผมจะต้องเชื่อมกลับเข้าไปแล้วเลยเรามาดูกันนะครับนี่ ขาเป็นสนิมเนาะเห็นบ่ นี่ครับนี่ นี่ขาเป็นสนิมขาคุดกุนรุ่นอยู่นี่เห็นบ่นี่ นี่ครับ เนาะ ว่าเอ๊ะวัดมันเป็นยังมันจะบุคือ อ่าเอาละครับคราวนี้นะครับหลังจากที่ผมเนาะได้ทำการเชื่อมนะครับเชื่อมตัวเชื่อมวงจรกลับไปก็คือตัวตัว R ตัวนี้นะครับ R ตัวลดกระแสตัวนี้นะครับนี่นะครับ R ลดกระแสตัวนี้นะมันขาดเนาะมันเป็นสนิมเนาะขาดก็ผมเชื่อมสายเอานะครับเชื่อมสายโยงเอาเนาะ นี่พระเจ้าเราเปิดนะครับตอนนี้ ดังสองข้างแล้วนะครับบัดนี้ ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับก็เหลือแค่ปรับเสียงเอานะครับเนาะ ปรับไปในปีในยังเอาเนาะครับเนาะ ครับเรียบร้อยนะครับในการให้เครื่องเสียงของผมในคืนวันนี้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับพี่น้องเด้อเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับผม